สวัสดีครับ สวัสดีเด็กๆ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่2หรือป.2 นะครับ เดี๋ยวเรามาเรียนออนไลน์กันต่อนะครับ ในช่วงนี้ยังมาโรงเรียนไม่ได้นะครับ เราต้องดูสถานการณ์โควิดก่อนนะ มีทั้งตัวใหม่ตัวเก่าและตัวใหม่ล่าสุดเลยโควิดนะครับ ตอนนี้นะครับ วันนี้เรียนเรื่องประโยคครับประโยค เอกสารประกอบการเรียนของป.2 วันนี้คือ หนังสือหลักภาษา และการใช้ภาษาไทยนะครับ หน้า 152 จนถึงหน้า 158 นะครับ เด็กๆ เอาหนังสือขึ้นมานะครับ เตรียมเรียนนะครับ เตรียมเรียนนะ เปิดหนังสือให้เรียบร้อยลูก จะได้ฟังบรรยายแล้วก็ดูหนังสือประกอบไปด้วยนะครับ ไปกันเลยนะครับ ต่อเนื่องจาก EP ที่ผ่านมาเรื่องของประโยค วันนี้คุณครูจะมาพูดเรื่ององค์ประกอบของประโยค2ส่วนกับ3ส่วนนะครับ EP ที่ผ่านมาเราพูดเรื่องประโยค2ภาค ภาคประธานกับภาคแสดงนะครับ ไปดูตัวแรกก่อนลูกประโยค2ส่วน ประโยค2ส่วนประกอบไปด้วย ประธานนะครับ บวกกริยานะครับ ประโยค2ส่วนจะมีแค่2อย่างนะครับ มีแค่ประธานกับกริยา แล้วก็ถ้ามีส่วนขยายด้วยก็จะเป็นประธาน บวกขยาย ประธานนะครับกริยา แล้วก็บวกกริยา แล้วก็บวกขยายกริยานะครับแต่หลักๆก็คือประธานกับกริยานะครับ ถ้ามีเพิ่มเข้ามาอีกก็จะเป็นประธานขยายประธานกริยา แล้วก็ขยายกริยานะครับ ประโยค2ส่วนนะครับ มี2อย่างก็ทำให้ประโยคมีใจความที่สมบูรณ์ได้นะครับ มีเพียงแค่ประธานกับกริยา ก็สามารถเป็นประโยคที่สมบูรณ์ได้เป็นประโยคที่ให้ความหมายชัดเจนได้ เป็นประโยคที่สื่อความได้นะครับสื่อสารได้ ถึงแม้ว่าเขาจะมีแค่2อย่างคือ ประธานกับกริยานะครับ ยกตัวอย่างเช่นนกบินนะครับนกก็เป็นประธาน บินก็เป็นกริยา เพียงเท่านี้เราก็รู้แล้วว่าในประโยคนี้นกเขากำลังบินอยู่นกเขาบินได้นะครับ เป็นนกก็ต้องบินได้นะครับ เป็นนกบินไม่ได้ก็ไม่ใช่นกนะครับ นกกระจอกเทศบินได้ไหมนักเรียนลองไปดูใน YouTube นะครับ ไปดูตัวอย่าง ประโยค2ส่วนสัก3ตัวอย่าง นะครับนักเรียนดูรูปภาพรูปนี้ครับนักเรียนเห็นอะไรบ้าง คุณครูเห็นน้ำที่กำลังหยดนะครับ แล้วก็เห็นก๊อกน้ำ น่าจะเป็นสแตนเลสหรืออลูมิเนียมนะครับก๊อกน้ำตัวนี้ รูปประโยคคือ น้ำหยดนะครับ ประธานก็คือน้ำนะน้ำเป็นประธานนะครับ กริยาคืออะไรกริยาคือหยดนะครับ มีแค่ประธานกับกริยาก็รู้แล้วว่าประโยคนี้คือน้ำหยดนะครับ น้ำกำลังหยดลงมาอยู่นะครับ น้ำหยดลูกน้ำหยดตัวอย่างแรกนะครับ เดี๋ยวลองไปดูตัวอย่างต่อไปเขาจะให้ภาพอะไรเรามานะครับ มาแล้วมาแล้ว อะไรลอยอยู่บนท้องฟ้า หน้าตาเหมือน เจ้าจ็อกเกอร์เลยครับ ลอยอยู่บนท้องฟ้านี่ดูสิ สีเหลืองตัวเป็นสีเหลือง <laughs> หน้าเป็นสีเหลือง จมูกกับปากเป็นสีแดง ตาหรือคิ้วนี่สีดำเนี่ย <laughs> ประโยคนี้ รูปประโยคคือ ว่าวลอย ปรากฏว่า เจ้าปากแดงจมูกแดงหน้าเหลืองคือว่าวนะครับกำลังลอยอยู่บนฟ้า ประธานก็คือว่าว กริยาก็คือลอยนะครับ มีแค่ประธานกับกริยาครับประโยคสองส่วน ว่าวลอยแค่นี้พวกเราก็เข้าใจแล้วนะครับ เป็นประโยคสองส่วนที่สมบูรณ์แล้วเข้าใจชัดเจนดีแล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูอีกสักตัวอย่างครับประโยคสองส่วน ภาพนี้คือภาพอะไรเอ่ยใครมาหักกิ่งไม้เล่นครับเนี่ย กิ่งไม้หักครับรูปประโยค นักเรียนดูรูปภาพสิครับ ใครมามือบอลหักกิ่งไม้ได้นี่ ไม่ใช่รอยเลื่อยนะครับนี่ รอยหักเลยนะครับนี่ ถ้าไม่ใช่คนหักก็ต้องเป็นสัตว์ชนิดหนึ่งแหละมาหักไว้นะครับนี่ นะ เนาะไม่ใช่รอยเลื่อยเลยนะครับนี่ รอยไม่คนก็สัตว์นะครับทำหัก รูปประโยคคือกิ่งไม้หัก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 นะครับ <laughs> กิ่งไม้หัก <laughs> นะครับ ประธานคือใครลูกประธานคือกิ่งไม้นะครับ กริยาก็คือหักนะครับกิ่งไม้เขาหัก มีแค่ประธานกับกริยาประธานคือกิ่งไม้กริยาคือหักครับ แค่นี้ก็เข้าใจแล้วนะครับ กิ่งไม้หักประโยคสองส่วน ต่อไปมาดูองค์ประกอบของประโยคสามส่วน องค์ประกอบของประโยคสามส่วนนะพี่น้อง มีอะไรบ้างเอ่ยองค์ประกอบประโยคสามส่วน มีประธานเหมือนสองส่วนเลยนะ มีประธานมีกริยา ส่วนที่สามที่เพิ่มมาก็คือ กรรมนะครับกรรม ถ้ามีส่วนขยายด้วยก็จะเป็นประธาน บวกขยายประธานนะครับกริยา บวกขยายกริยานะครับ บวกกรรม บวกขยายกรรมนะครับนี่คือองค์ประกอบ ของประโยคสามส่วน นักเรียน ทำความเข้าใจง่ายๆก็คือประธานกริยากรรม ประโยคสองส่วนมีแค่ประธานกับกริยา ส่วนประโยคสามส่วนเพิ่มกรรมเข้ามานั่นเองนะครับ มีประธานกริยากรรมนะครับ ทีนี้ลองไปวิเคราะห์รูปประโยคกันว่าใครคือท่านประธานที่เคารพรัก ใครคือกริยาที่ท่านประธานแสดงออกมา และใครจะเป็นเวรเป็นกรรมรองรับนะครับ ประโยคสามส่วนมีเวรมีกรรมด้วยนะครับเนี่ย เดี๋ยวพวกเราไปช่วยกันวิเคราะห์รูปประโยคตัวอย่างเนาะ นะครับนักเรียนก็เปิดหนังสือดูตามไปด้วยนะครับ จะได้มีความรู้ความเข้าใจ ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับฟังอย่างเดียวไม่ได้เปิดหนังสือประกอบก็ อาจจะไม่ครบถ้วนนะครับ ผู้ปกครองซื้อหนังสือให้แล้วก็เปิดขึ้นมานิดนึงนะครับ อุตส่าห์เสียกระตังซื้อหนังสือเข้ามาแล้ว เปิดหนังสือด้วยนะลูก พ่อแม่ซื้อให้แล้วก็เปิดครับหนังสือเนาะ ต่อไป โอ้โห รูปประโยค3ส่วนมาแล้วครับ <laughs> โอ้มีทั้งรถถังครับมีทั้งทหารเลย <laughs> ตัวอย่างประโยค3ส่วนตัวอย่างแรกครับ อะไรในรูปภาพเขาเขียนว่าอะไร ขอบคุณภาพจากช่อง PPTV 36 นะครับนี่ ยกเลิกซื้อยานเกาะไม่ได้เอ้าทำไมน้อเนี่ย <laughs> รูปประโยคคือ ทหาร เห็นทหารไหมทหารขับยานเกราะ ประธานคือ พี่ทหารเป็นท่านประธานที่เคารพรักนะครับทหารเป็นประธาน กิริยาคือขับครับขับ ขับ ใครเป็นเวรเป็นกรรมครับยานเกราะ ยานเกราะตัวนี้ก็หมายถึงรถเนี่ยรถที่นักเรียนเห็นคล้ายๆรถถังนะครับแต่นี่เป็นรถยานเกราะนะครับ ทหารเป็นประธานขับเป็นกิริยายานเกราะเป็นกรรมครับ ตัวอย่างที่สอง มีพี่ช้าง <laughs> พี่ช้างชื่ออะไรเนี่ยเจ๊ไพบูลย์โอ้ช้าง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 ตัวเมียแน่เลยชื่อเจ๊ไพบูลย์ เจ๊ไพบูลย์แอบขโมยกล้วย หรืออาจจะเป็นตัวผู้เหรอแล้วเป็นกระเทย <laughs> เป็นตัวผู้หรือเปล่าทำไมเขาเรียกเจ๊ไพบูลย์ <laughs> น่าจะเป็นตัวเมียเป็นตัวเมียเจ๊ไพบูลย์แอบขโมยกล้วยนะครับโอ้ครูได้สองประโยคเลยนะนี่ ประโยคที่เขากำหนดมาคือช้างกินกล้วยประธานก็คือช้าง กิริยาคือกินครับ ใครเป็นกรรมอ่ะกล้วยเป็นเวรเป็นกรรมเพราะโดนช้างกิน นะครับเกลี้ยงตับเลย กล้วยเป็นเวรเป็นกรรมเลยช้างเป็นประธานกินเป็นกิริยากล้วยเป็นเวรเป็นกรรม เจ๊ไพบูลย์แอบขโมยกล้วยเจ๊ไพบูลย์เป็นประธานครับ <laughs> แอบขโมยเป็นกิริยากล้วยเป็นเวรเป็นกรรมครับโอ้โหประโยคนี้ สไลด์นี้ได้สองประโยคครับเจ๊ไพบูลย์แอบขโมยกล้วย ตัวอย่างที่สามมาแล้ว นักเรียนทางบ้านอย่าหัวเราะเสียงดังนะครับ คุณครูได้ยินนะครับ <laughs> เราจากทางบ้าน <laughs> นักเรียนเห็นรูปอะไรลูกครูเห็นรูปเจี๊ยบ ไข่ที่แตกแล้ว นะครับ <laughs> เจี๊ยบเจี๊ยบเจี๊ยบ <laughs> ไก่ฟักไข่นะครับ ประธานคือไก่ กิริยาคือฟัก ฟักเนี่ยเป็นอาการหนึ่งที่ไก่เขาทำให้ ไข่มีความอบอุ่นแล้วก็มีลูกไก่ลูกเจี๊ยบออกมาจากไข่นะครับ ประธานคือไก่ ฟักคือกิริยาไข่คือเป็นเวรเป็นกรรมโดนแม่ไก่นั่งทับครับ สำหรับ EP นี้พอแค่นี้นะครับอย่าหัวเราะเสียงดังสวัสดีครับ <laughs>